เป็นใดทางผู้เห็นนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวอยู่บ่
ก็ ก็เห็นหลายอยู่ ส่วนหลายเขาเจ้าก็มาเที่ยวอยู่ใด
บ่
เขาเจ้าก็มาเที่ยวอยู่ เพราะว่าช่วงเงินขึ้นแหน่ แล้วก็เขาเจ้าเปิดด่านแหน่ ก็เห็นคนไทยเขาเจ้าเข้ามาเที่ยวหลาย อยากไปเที่ยวไทย <laughs>
บ่ สมมุติว่าลงมาไทยอยากไปเที่ยวไส
ไปเที่ยวไทย ก็อยากไปทะเลอิหยังซี้แหละ
บ่
เพราะว่ามันเป็นบ่อนที่บ่เคยเห็น
กับอันมีหยังปลาหมึกซอสบ่เขาเอิ้นปลาหมึกซอส
อ๋อ <chuckles> อยู่ลาว
<laughs>
อยู่ลาวบ่มีเดะ
บ่มีบ่ปลาหมึกซอสนะว่ามันเป็นปลาสดเนาะขึ้นมาจากทะเล
คันให้ FC พาไปแฮ่งดีแหล้วเนาะ
เออเพิ่นก็ชวนอยู่
แต่คันว่าคันบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง เราก็คือว่าย้านบ่ได้ไปอยู่ไปเที่ยวน่ะ คันแม่นตั้งอยู่ดีดี คันว่าเราอยู่ลาวแล้วให้ สิให้ไปเที่ยวไทยนี่ ย้านบ่ได้ไป <chuckles> บ่มีเงินพอ
เออ ยังบ่มี ยังบ่มีเงินเก็บ
คันได้ลงไปก็มีแต่ว่าอยากให้แนะนำบ่อนเที่ยวหั้นแหละ ว่าคันมีโอกาสได้ไปหั้นน่ะ
อ่า
ก็อยากไปให้
อ่า
FC แนะนำว่าหม้องใดที่ว่าเป็น อั่น แหล่งท่องเที่ยวใหม่ใหม่ซี้น่ะ
อ่า
ถ้ามีโอกาสก็อยากไป
เอาไว้ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย วันนี้สมจิตกะสิมาอัปเดตเนาะพี่น้อง น้องสาวก็มีหลายๆคนถามมาว่า สมจิตน้องสาวลงมาทำงานหรอบ่ แต่ก็ เสียงคอก็ว่าสิบ่นำปานใดพี่น้อง สิแหบจักหน่อย เป็นไข้มาหลายวันแล้ว เจ็ดแปดวันแล้วพี่น้อง คือคือที่สมจิตเอาลงคลิปก่อนนั่นแหละ อาการก็ ก็เพิ่งจะไข้ๆแน่พี่น้อง อ่า เลยมื้อนี้สิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แล้วก็จะโทรเมื่อถามน้องสาวเพราะน้องสาวก็ยังบ่ลงมาพี่น้อง เขาว่าสิลงมาสมจิตก็ไข้เกือบทิศแล้วพี่น้อง เพิ่งจะ ซึว่าเซาละ หาเซาเริ่มดีขึ้นวันสองวันนี่แหละ แล้วก็สิโทรเมื่อถามน้องสาวอยู่ทางบ้าน เป็นจั่งใดพอสมจิตก็บ่ได้โทรเมื่อโดนละ ก็ว่าสิโทรถามว่า เพราะว่าอยู่ทางบ้านน้องสาวก็ยังเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ลาออกจากงาน เพราะว่ายังรอท่าเพื่อนแรกๆก็ว่าพี่สะใภ้ขึ้นไปรับเอาแล้วก็ พี่สะใภ้กับสมจิตกับไข้พี่น้อง เป็นทิศ เพิ่งจะหยุดเพิ่งจะเซานี่ แล้วก็เลยบ่ได้ขึ้นไปรับเอา แล้วก็เพิ่นก็สิรอท่าเพื่อน เพราะว่า ก็บ่รีบร้อนปานใดพี่น้อง อันอยู่ทาง ทางลาวพวกก็ ยังเฮ็ดเวียกอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้อั่น ออกจากงานหั้นนะยังบ่ลาออกจากงานเพราะว่ายังรอเบิ่งถ้าว่าเราลาออกจากงานก่อน มาถ้าเราบ่ได้ลงตามเป้าหมายที่เราวางไว้ มันสิอยู่แล้วล่ะ ก็เลยเฮ็ดงานไปนำแล้วก็รอพู้นละมันพร้อมบ่แล้วจั่งสิลงมา อาจสิไปโทรถามน้องสาวตัวจริงไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
<chuckles>
โอ้สบายดี
โดยสบายดี
อ่า
ขอโทษหลายๆเด้อ fc ที่เสียงสมจิตเบาเกินไป เพราะว่าเจ็บคออาการยังบ่ค่อยดีปานใด ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
อยู่ เป็นจั่งใด เจ็บไข้เจ็บ อั่น ติดโควิดหวะ
<laughs> จักแหละเป็นหวัดธรรมดานี่ติ
อ๋อ
สามสี่ห้าวันละ
ไข้แล้วหวะ
ไข้แล้วไข้แห้งแล้วได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วดีแล้ว
<laughs> เอาเป็นสามสี่มื้อห้ามื้อแล้ว คิดว่าเป็นทิศแล้ว
โอ้ห้ามื้อแล้วห้าหกมื้อละหาสิไข้เริ่มสิไข้แล้วเป็นได้ทางผู้อยู่ดีมีแฮงอยู่อะ
ดีอยู่ดีมีแรงบ่ได้เป็นอิหยังสบายดี
เป็นได้เวียกการทางพู้นยังเฮ็ดเวียกปกติอยู่บ่
แม่นยังเฮ็ดเวียกคือเก่า
เออ
บ่ได้ออกซ้ำ
บัตรก็เฮ็ดปะอันนั้นล่ะบัตรก็เนาะ
แม่น <laughs>
โดนแล้วเนาะบ่ได้อัปเดตให้ fc เบิ่งเพราะว่าตั้งแต่คลิปล่าสุดแล้วก็เลยบ่ได้อัปเดตเลย
แม่นยัง
fc หลายๆ
ยังบ่ได้ไปเทื่อเพราะว่าคิดว่าท่าผู้หนึ่งแล้วผัดว่าเขาเจ้าผัดว่าอ่ายังเฮ็ดบ่แล้วมันยังช้าอยู่หั้นน่ะ
เออ
แล้วจักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเขาเจ้าหั้นน่ะ แล้ว
อ่า
บัดนี้ไปท่าผู้ใหม่อีกสิ
อ่า
ยังบ่แล้วบัตร
แต่
เขาเจ้าไปเฮ็ดยากหั้นน่ะ เพื่อสิได้บัตร
แต่ก็ แต่ก็ยังเฮ็ดเวียกปกติอยู่ติอยู่ม่อนพู้น
แม่นเรายังบ่ได้ขอบยังเฮ็ดปกติอยู่
เออเพราะว่าเฮ็ดเวียกเป็นบริษัทเนาะเราก็
เออ อั่น จักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปแล้ว อั่น คันว่าขอบก่อนก็ยังอยู่ล้า
อ่าก็ดีแล้วเฮ็ดเวียกไปนำแบบนี้แหละเฮ็ดเถียงดีดีแล้วยังได้เฮ็ดเวียกอยู่เฮ็ดเวียกไปก็พู้นแหล้วฮอดมื้อพร้อมพู้นแหล้วเนาะเพราะว่ามันก็เราก็บ่รู้ล่วงหน้าเนาะว่าสิได้มาไวหรือว่าช้าเราพร้อมหรือบ่พร้อม
นั่นแหละ
คือแบบนี้แหละแรกๆว่าสิไปรับเอาไข้ซะแล้วโอ้แฮ่งเต็กไปไสบ่ได้เลย
<laughs> ช่วงนี้แฮ่งอันนั้นเนาะยามฝนแล้วก็อากาศก็เปลี่ยนดุ
อ่า
ส่วนหลายเพิ่นก็มักเป็นหวัด มันเปลี่ยนไว
เป็นใดทางผู้เห็นนักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวอยู่บ่
ก็ ก็เห็นหลายอยู่ส่วนหลายเขาเจ้าก็มาเที่ยวอยู่ใด
บ่
เขาเจ้าก็มาเที่ยวอยู่เพราะว่าช่วงเงินขึ้นแหน่แล้วก็เขาเจ้าเปิดด่านแหน่ก็เห็นคนไทยเขาเจ้าเข้ามาเที่ยวหลาย
เออ
เห็นเขาเจ้ามาเที่ยว
สมมุติ
แต่ก็อยากไปเที่ยวไทย
บ่ สมมุติว่าลงมาไทยอยากไปเที่ยวไส
ไปเที่ยวไทย ก็อยากไปทะเล อิหยังซี้แหละ
บ่
เพราะว่ามันเป็นบ่อนที่บ่เคยเห็น หรือว่ามันบ่อนใดที่ว่า อั่น มัน ม่วนหรือ อั่น น่าเที่ยว
เอ่อทะเลเราบ่เคยเราบ่เคยเห็นเนาะ
อ้ายพาไป
แม่นอ้ายก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อทะเล เห็นแต่ในโทรทัศน์ มีหลายแหล่งท่องเที่ยวอยู่ไทย กับไปเบิ่งถนนหนทางเนาะแถวกรุงเทพเนาะถ้าได้ เข้าไปกรุงเทพเนาะ ไปไปเบิ่งตึกสูงๆใหญ่ๆอยู่กรุงเทพ
<laughs>
<laughs> กับเนี่ยแหล่งท่องเที่ยว ธรรมชาติน้ำตกตาดก็มีได้อยู่ไทยก็ได้คือเดียวกับอยู่บ้านเรา
น้ำตกตาดก็ไปขนาดอยู่ลาวเราก็ยังบ่ได้ไป
อ่า
ก็อยากไป เห็นแต่เขาเจ้าว่า อั่น มันอิหยังวะ บ่จื่อ <laughs>
อัน
เขาเจ้าว่า อั่น เขาใหญ่อิหยังซี้แหละ ไปเห็นก็เห็นอยู่ตามเฟซตามอิหยังน่ะงามงาม
อยู่ อยู่เอ่ออัน เขาใหญ่บ่
แม่น เขาเอิ้นเขาใหญ่นี่แหละ น่าจะประมาณนี้ เราเห็นถ่ายรูปอยู่งามงามเป็นเดิ่นกว้างกว้าง อิหยังเกาะ มีอันหนึ่งแล้วเขาเจ้าเอิ้นอิหยังสนามหลวงอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออสนามหลวงสนามหลวงก็งามอยู่เลย
แม่นงามงามงามหลาย
อ่าสนาม
เห็นมีแต่แนวบ่อนงามงาม ไปเที่ยวธรรมชาติก็คักเดะเนาะ
อ่าโอ้ค่ารถก็ผ่อนเลย
อืม
สี่สิบบาทห้าสิบบาทส่ำสิไป
งามอยากไป
ทะเลก็แถวภูเก็ตนี่แหละ แถวระยองภูเก็ตมันมีเกาะหลายเกาะอยู่ไทย
อืม
แต่เราก็บ่บ่ บ่เคยไปเนาะก็ ก็บ่ค่อยรู้ปานใดแหล้วเนาะบ่รู้หลายเนาะ แต่ fc เพิ่นสิรู้หลายผู้เขาไปท่องเที่ยวเขารู้หลายอยู่ดอก
ทะเลก็อยากไปธรรมชาติก็ธรรมชาติก็คักธรรมชาติก็งาม งามหลายหลาย ประเภทน้ำตกตาดแบบภูผาป่า
อ่า วัด มันอยู่กรุงเทพมีแต่หยังอั่น เขาเอิ้นพระราชวังบ่แม่นหยัง ที่เขาไปเที่ยวหั้นนะ ให้คนไปเที่ยว
อันเขาเจ้าเอิ้นวัดอิหยังเกาะที่มันดังๆหั้นน่ะคน
อ่า วัดอยุธยาบ่
ลาวอิหยังหลายเดะเขาเอิ้นวัดอิหยังเกาะ
กรุงศรีบ่ อยุธยาบ่
แม่นๆ
อยู่เชียงใหม่ก็มีเดะวัด วัด มันเป็นวัดในตำนาน ก็ไปเที่ยวเนาะ มันรถรถไฟฟ้าก็หลาย แล้วก็เรือไฟฟ้าก็มีเดี๋ยวนี้แต่คนไทยผลิตเอง บ่ได้ใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้า
ส่ำสิไปเนาะ
อ่า
<chuckles> พักเวียกจักสองสามมื้อไป <chuckles>
<laughs> ก็มีหลายแหล่งท่องเที่ยวอยู่ดอกมาไทยหั้นสิพา สิพาไปกินนั่น เขาเอิ้นหยังปลาหมึกบ่ปลาหมึกย่างบ่ กับอันแม่นหยังปลาหมึกช็อตบ่เขาเอิ้นปลาหมึกช็อต
อ๋อ <chuckles> อยู่ลาวอยู่ลาวบ่มีเดะ
<laughs> บ่มีบ่ปลาหมึกช็อตนะว่ามันเป็นปลาสดเนาะขึ้นมาจากทะเล กินได้
แม่น
อยู่ลาวบ่มีดอก
อยู่ลาวอยากกินก็บ่ได้กิน
อ่า มันเพื่อไปผู้มันบ่มันก็ตายแล้วเนาะ
ต้องไปทะเลพู้นล่ะเนาะคันว่าปลาหมึกช็อตอิหยังซี้บ่
อืม ไปลอยน้ำทะเลบ่ไปอาบน้ำทะเลมันจั่งขาว
<chuckles>
<laughs> ฆ่าเชื้อเขาว่า จักแหละ ไปไป
ขาวเลยแหละ
เออไปไป
คันได้ไปอาบทะเล
ไปลิ้นคลื่นบ่ลิ้นคลื่นทะเล ขึ้นเรือเนาะโอ้ยหลายอย่างเนาะในคันไปทะเลหาบ่ลิ้น เพราะอยู่ไทยมันมีแหล่งท่องเที่ยวหลาย แล้วก็มันไปเลาะชมถนนหนทาง ตึกอาคารก็ยังพอพอพอชมแล้วเนาะ แม่นหยัง เขาเอิ้นว่า ตึก ตึกใบหยกบ่ตึกหยังที่สูงที่สุดนะอยู่กรุงเทพ
อืม น่าเที่ยวเนาะแบบว่ารถอิหยังมันก็ง่ายในการไปเที่ยวไปหยังหั้นเนาะเพราะว่า
อ่า วินมอไซค์ก็มี แท็กซี่ รถตู้ รถบัส มันมีหลายยี่ห้อ
อืมแต่ว่าไปเที่ยวไสก็บ่ยากเนาะคันว่าเหมาเลยก็เหมาเลยก็ไปได้เนาะ
เห็นอยู่ โอ้ คนลาวเขาก็มาเที่ยวหลายช่วงนี้ก็ได้ แต่เรามาที่มันมาเที่ยวมาทำงานก็มีโอกาสไปเที่ยวอยู่ดอก ก็อยากมาสิอันนั้นเนาะอยากมาอัปเดตให้ FC แน่ FC บางคนเขาก็โอ้คือเงียบหายไปเลยนะก็เป็นย้อนนี่แหละทำงานอยู่พี่น้องอยู่ทางพุ่นก็ได้แล้วก็ยังรอท่าเพื่อนแน่สมจิตก็บ่สบายเลย
ยังไป
ช่วงหนึ่งก็ว่าสิไปรับเอาบ่สบายก็เลยบ่ได้ไปตามละเพราะว่าทางพุ่นเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่ทางนายจ้างเพิ่นก็บ่ได้โอนอัวพี่น้องเนาะเพิ่นก็เออถ้ามายามใดก็รับเพราะว่าเพิ่นก็หลายมีคนสอนอยู่เพิ่นก็มีคนสำรองอยู่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเร่งรัดพอปานใดก็ถือว่าดีอยู่เว้าเว้าพื้นอนาคตเนาะถ้าลงมาอยากอยากไปเที่ยวหั้นนะก็สิหลายบ่อนอยู่
แม่นแม่น เออก็ อยากให้อันแบบว่า FC คันแม่นว่าอันมีบ่อนใดบ่อนเที่ยวหั้นนะแบบบ่อนเที่ยวใหม่ๆหรือแบบว่าอ่างามๆนะก็อยากให้ FC แนะนำ
เออ
เป็นจั่งใดว่าได้ไปคันมีโอกาสได้ไปหั้นนะ
เออ
ก็อยากให้ทาง FC แนะนำบ่อนเที่ยว
ถ้า FC อั่นพาไปก็เป็นการดีเนาะ
แม่น <laughs> คันให้
<laughs>
FC พาไปแฮ่งดีแหล้วเนาะ
เออเพิ่นก็ชวนอยู่ก็เรายังบ่ทันพร้อมถึงก็หลายคนอยู่นะเพิ่นชวนเด้อมาเที่ยวเด้อแถวทะเลมีอยู่ FC ก็แถวภาคเหนือแถวกรุงเทพแถวหยังก็มี FC อยู่เพิ่นก็แนะนำอยู่ถ้าถ้าถ้าสิไปก็ก็บอกเพิ่นว่า
คัน
ก็
คันได้ไป
เออ
คันได้ไปก็อยากไปเที่ยวไปหยัง
เออ
ให้ FC พาไปเดะพาไปเที่ยวแถวใดสิที่เขาเจ้าแนะนำซี้นะ
<laughs> เออหลายอย่างเนาะมาก็มาเปิดหูเปิดตาแล้วก็มีโอกาสก็อยากไปเที่ยวหั้นแหละเนาะเป้าหมายก็เพราะว่า
แม่น
เราตั้งใจมาเที่ยวมันก็มันก็ยากยากเนาะเราเพื่อสิใช้ทุนใช้ฮอนหลายเนาะเรามาทำงานก็มีโอกาสก็ไปเที่ยวเลยมันก็มันก็คือสิบ่ยากปานใดหั้นนะ
โดนๆก็อยากไปเปิดหูเปิดตาแต่คันว่าคันบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเราก็คือว่าย้านบ่ได้ไปอยู่ไปเที่ยวนะคันแม่นตั้งอยู่ดีๆคันว่าเราอยู่ลาวแล้วให้สิให้ไปเที่ยวไทยนี่ย้านบ่ได้ไป
เออ ยังบ่มี
<laughs> บ่มีเงินพอ
ยังบ่มีเงินเก็บปานนั้นเนาะ
แม่น
<laughs>
แต่คันว่าได้ไปเฮ็ดเวียกอิหยังหรือมีโอกาสได้ไปเที่ยวนี่อาจจะได้ไปอยู่ <laughs>
เออโอ้มาลงมาก่อนก็ยังบ่ได้สู่ไปเที่ยวไสนานี่ก็ได้ก็
อืม
พู้นแหละ
บ่ได้ไปเที่ยวทะเลหวะ
ยังเลยคิดอยู่คิดอยากไปอยู่
<laughs>
FC ก็แนะนำอยู่ถ้าไปเที่ยวทะเลบอกเด้อสิพาไปมี
เออ
เอฟ ที FC แต่ว่ามันคือว่ามันเวลาเราบ่มีหั้นนะอยากขึ้นไปรับเอาก็ยังบ่มีเวลาละ
แต่อยู่บ่อนบ่อนเจ้าอยู่ไปหาแบบแถวไปทะเลหั้นน่ะไกลบ่
แต่เขาเว้าก็บ่ไกลปานใดประมาณ ห้าหกสิบบ่ เข้ากรุงเทพมันก็บ่ไกลปานใดบ่ แต่ว่าอยากไปแถวใต้แถวหยังมันก็สิไกลนะ
อ๋อ
แถวระยองแถวหยังก็
อ๋อคันแม่น
ก็สิไกล
เก็บนี่บ่ไกล
แม่นเพราะว่าทะเลแถวกรุงเทพก็มีทะเลนะ โอ้ขนาดขึ้นเรือล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ชมวิวธรรมชาติก็สุดยอดแล้ว
อ๋อ
ขึ้นสะพานลอย
<laughs> บ่ได้
สะพานอืม
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าล่องเรือล่องนะได้ไปอยู่แคมป์อัน
อืม
ได้แคมป์เจ้าพระยาหั้นก็งามแล้วเราว่านะ
ขึ้นไปตึกสูงๆหรือว่าไปขึ้นสะพานนะขึ้นสะพานเนาะแนมลงมาก็ป๊าดโธ่ บ่แม่นง่าย
บ่ทำพอดีไผสิได้ไปเนาะ
อืม
<laughs>
เออมีบัตรมีหยังคักแน่เราได้มาทำงานบางเทื่อเราเมื่อ มีบัตรคักแน่มันข้ามมามันก็บ่ใช้งบบ่ปานใดถ้าเรามีบัตรมีหยังแล้ว แรกๆเราก็บ่ได้ทำบัตรนี่แหละมันยากก็ลงทุนทำบัตรผ่านแดนมันหยังหลายอย่าง ถ้าเรามีบัตรมีหยังก็บ่ยากส่ำใดก็ เที่ยวบ้านเราเนาะแค่
ประเทศ
เขาเอิ้นว่าหยัง
มีแต่ขอเพียงแต่ว่า ค่าอันค่ารถเนาะ
อ่า ค่ารถมันก็แพง
<laughs> ค่ารถค่ากินค่าอยู่
อืมค่ากินค่าอยู่ อ้าวอยากฝากหยังถึง เอฟ ซี <laughs> ขอบใจเนาะสำหรับเอฟ
โดย
ซี ที่รอเนาะรอ ถ้าชมถ้าติดตามอยู่ก็ได้
ขอบใจ เอฟ ซี ที่ติดตามมี แต่ว่าอันคันได้ลงไปก็มีแต่ว่าอยากให้แนะนำบ่อนเที่ยวหั้นแหละว่าคันมีโอกาสได้ไปหั้นน่ะก็อยากไปให้
อ่ อ่า
เอฟ ซี แนะนำว่าหม้องใดน่าเที่ยวหม้องใดที่ว่าเป็นอันแหล่งท่องเที่ยวใหม่ใหม่ซี้น่ะ
อ่า
ถ้ามีโอกาสก็อยากไป
อันนี้ความอยากไปของเราเนาะ ความฝันของเราเนาะแต่ว่าเออ
แม่น ก็ขอบใจ ที่
แต่ความเป็น
ถามถึงและก็ติดตามเนาะ
อืม
ช่วงนี้ก็เอ่อ บ่ได้สู่อันนั้น
อ่าบ่สู้อัปเดตงานก็หลายเนาะอยู่เนาะ อ่า
แม่น
เฮ็ดงานแล้วก็บ่ค่อยได้อัปเดตพี่น้องเอ้าสิประมาณนั้นเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแรงพู้นแหละ ฮอดมือพู้นแหละ
คือกัน
อืม
โดย
ขอบใจหลายๆเอฟ
ดีไวๆเป็นหวัดเป็นไข้
ซีเออ เออ <laughs> อ้าวโชคดี
โดย
เออ
ขอบใจ